กรรมกำหนด และวิธีทำดีทดแทนคุณพ่อแม่ โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ตอนจะใช้กรรมฐานแก้กรรม ต้องทำให้จริงแท้ ญาติโยมเอ๋ย คนเราจะทำอะไรต้องทำจริง บางคนมานั่งกรรมฐาน ปวดตา บอกว่าไม้แทงตา ไม้แหลมมาแทงตาปวดเหลือเกิน กำหนดเข้าโยม ไม่มีใครไปแทง กำหนดนะ นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นคนข้างวัดนี่เอง แต่ไม่เคยทำกรรมฐาน เดี๋ยวภาพนิมิตออกมาทันที โยมคนนี้อายุ70กว่าแล้ว ภาพนิมิตออกมาว่าเมื่อยังแข็งแรงอยู่ มาลักหน่อไม้ที่วัดนี้ หน่อไหนที่เอาไม่ได้ เอาไม้แหลมแทงให้มันเสีย แทงหน่อไม้วัดเสียเลย ตัวเองก็ต้องปวดตาอย่างนี้ พอรู้ชัดเข้าก็ขออโหสิกรรม พระสงฆ์อนุโมทนา และก็หายปวดตาจนชีวิตหาไม่ ขอฝากผู้ปฏิบัติธรรมไว้ด้วย เป็นคนจริงหรือเปล่า ถ้าจริงต้องได้ผลแน่ แต่ท่านไม่นั่งกรรมฐานจริง ก็ไม่ทราบประโยชน์เอง อันนี้ใครก็ช่วยไม่ได้นะ ถ้าท่านไม่ช่วยเหลือตัวเอง ทำกรรมมาเองก็ต้องแก้ด้วยตัวเอง นี่การเจริญพระกรรมฐานเป็นผลงานกฎแห่งกรรมแก้กรรมได้